นี่คือแผนที่ทวีปยุคโบราณ คือแผนที่อาเซียนเมื่อ 20,000 ปีก่อน ที่มีชื่อเรียกว่าซุนดาแลนด์ และนี่คือช่วงเวลาช่วงปลายของยุคน้ำแข็งหรือ Ice Age และเขตที่เหมาะสมสำหรับอยู่อาศัยที่สุดก็คือซุนดาแลนด์ที่เป็นเขตป่าฝนใกล้เส้นศูนย์สูตร ในยุคนั้นจะพบว่าเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เคยเป็นแผ่นดินผืนเดียวกัน และอ่าวไทยทั้งหมดก็เคยเป็นแผ่นดิน และกลายมาเป็นทะเลสาบขนาดใหญ่มหึมา อันเป็นศูนย์รวมของแม่น้ำทั้งทวีป และอ่าวไทยจึงเป็นแหล่งกักเก็บพลังงานฟอสซิลมหาศาล มนุษย์โบราณยุคนี้ทำให้นึกถึงหนังเรื่องอัลฟาผจญนรกแดนทมิฬ 20,000 ปี ที่มีการอยู่รวมกันเป็นเผ่าพันธุ์เร่ร่อน มีการเลี้ยงสัตว์ ล่าสัตว์ สำรวจ และอพยพย้ายถิ่นฐานตามสภาพธรรมชาติที่แปรเปลี่ยน จึงพบหลักฐานของมนุษย์โบราณเป็นระลอกระลอกในทวีปซุนดาแลนด์ เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่บ่งชี้ว่าทำไมชาวอินโด มาเล โดยเฉพาะฟิลิปปินส์ที่อยู่ห่างไกล อันเป็นประเทศแห่งเกาะโพ้นทะเล จึงมีหน้าตาเหมือนกับชาวมอญโบราณ ซึ่งเป็นบรรพบุรุษของคนไทย